สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ OverTopup จัดโปรโมชั่นสำหรับเกม ninokuni Cross World ครับ ในราคาแพ็กราคาโปรครับ จะเป็นช่องสีแดงครับผม แต่ก็จำนวนไดอาที่เราจะได้ครับ ดีกว่าที่เราจะไปเติมเอง ถูกปลอดภัยสะดวกครับ ติดต่อที่ Line หรือว่า Facebook ครับ มีลิงก์ที่ใต้คลิปกดกันเข้าไปได้เลยครับผม
เอาละครับเพื่อนกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูเป็นเกมใหม่ล่าสุดครับที่เปิดตัวแล้วก็เปิดมาให้เล่นหนึ่งวันแล้วนะครับกับ Chain ซี ทู เอ็กซ์ และวันนี้ครับก็มีกิจกรรม Airdrop นะครับเปิดเข้ามาทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเพื่ออัปเดตกิจกรรม Airdrop นั่นเองครับประชาสัมพันธ์นะครับ เพื่อให้กับเพื่อนๆนี่ได้รู้เรื่องข่าวสารนะครับ ตอนนี้ก็ผมเข้าไปดูใน เรามาดูรางวัลนะครับ รางวัลที่เขาแจกนะสำหรับกิจกรรม Airdrop ตรงนี้นะครับ อ่าให้เราเลื่อนลงมาเลยก็ได้ครับผม แล้วเรามาดูเรื่องราวของกิจกรรม Airdrop ครับ กิจกรรม Airdrop เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันนี้นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหานะสามารถลงทะเบียนได้ในช่วงระยะเวลา เอาละครับเพื่อนๆผู้โชคดี สองร้อย ผู้โชคดีเนี่ยจะได้ ยี่สิบ ซี ทู เอ็กซ์ ครับผม และก็ ยี่สิบ ผู้โชคดีหรือผู้ที่ได้รับรางวัล Airdrop ชนะเลิศไปครับ ได้อยู่ที่ สามร้อย ซี ทู เอ็กซ์ นะครับผมอู้เยอะนะ ถ้าเรามาลองคำนวณราคานะครับสำหรับ ซี ทู เอ็กซ์ ณ ปัจจุบัน เราจะได้เท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าอยู่ดีวันดีคืนดีนะครับ ประกาศ Airdrop มา เฮ้ย เราได้ Airdrop อย่างนี้นะครับ โอ้โห ใครนี่เป็นคนที่โชคดีเนี่ยบอกเลยว่าทำบุญด้วยอะไรนั่นเองนะครับ ยี่สิบ ซี ทู เอ็กซ์ ครับผม คนที่ได้อยู่ประมาณ สองร้อย คนครับ ก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท และผู้ที่โชคดี ยี่สิบ คนครับ ผู้ที่แบบว่าพกดวงอะไรก็ไม่รู้ ใส่องค์พระอะไรก็ไม่รู้นะครับ จะติดหน้าทองนะ อะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> จะโชคดีอะไรขนาดนั้น ได้ไปที่ สามร้อย ซี ทู เอ็กซ์ ครับผม เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทครับ ณ ปัจจุบันราคาเลยนะครับผม นี่ก็คือผู้โชคดีนั่นเองนะ ถ้าใครได้ไปนี่ โอ้โห สุดยอดมากครับ และวิธีการลงทะเบียนนะครับผม ไม่ได้ยากอะไรเลยครับ เพื่อนๆไปสมัครแอป ซี ทู เอ็กซ์ ครับ ถ้าใครยังไม่มีนะ ไปสมัครแล้วก็ใส่ที่อยู่กระเป๋านะครับ ซี ทู เอ็กซ์ เนาะเอามาลง แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปอะไรเรียบร้อยครับ คือไม่ยากนะ ไปติดตาม Twitter อ่ะ รีทวิตติดแฮชแท็กอะไรต่างๆนานาครับ ก็เป็นเรื่องอะไรที่ไม่น่ายากอะไรมากนะครับผม โอเคนะ ก็หลังจากนี้เราก็จะไปที่ตัวเกมครับ มาเรามาดูในตัวเกมนะครับ ซึ่งตัวเกมเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ลงคูปองนะครับ มันจะมีรหัสคูปองอยู่นะ เป็นรหัสที่ให้เพชรนั่นเองครับ ห้าร้อย เพชร นี่ก็คือเพชรของเรานะครับ อยู่ตรงนี้ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นนะ ก็ไปเล่นได้นะครับ แล้วก็มาใส่คูปอง คูปองเนี่ยกดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ พอกดตรงนี้แล้วมันจะมีคำตรงนี้ครับคำว่าคูปองนะให้เรา go เข้าไปครับพอเข้า go เนี่ยมันจะเข้าไปที่หน้าให้กรอกรหัสคูปองนั่นเองครับเอาไปลงได้นะครับหน้านี้ไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนำไปลงนะอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่เลยแล้วกันครับโอเคครับผมนี่คือรหัสคูปองครับเวลาเราใส่ไปเราจะได้ห้าร้อยเพชรนะครับเพื่อไปสุ่มตัวละครนั่นเองนะกดเลยนะครับผมนี่นะตามนี้เลยครับผมถ้าใครยังไม่รู้รหัสนะครับเอารหัสนี้ไปใส่ปึ้งกดนะครับนี่เราใช้คูปองเรียบร้อยครับผมพอใช้เรียบร้อยครับเดี๋ยวมันก็จะเด้งเข้ากระเป๋าของเราเองนะครับนี่นะตรงระบบนะครับเราก็จะได้ห้าร้อยเพชรนั่นเองครับผมนี่ พอเราได้ห้าร้อยเพชรเอาไปทำอะไรสุ่มตัวละครครับเพื่อให้ได้ตัวที่เทพๆนะครับแล้วเราก็จะได้กรอบทองไปไว โอเค ใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยเพราะว่าเกมนี้ซึ่งผมชอบในตัวระบบของเกมนะครับอันนี้เป็นชื่นชอบในส่วนตัวละกันแล้วก็ผมจะไลฟ์สด stream นะครับเกมนี้ก็ช่วงบ่ายโมงนะครับเป็นต้นไปก็มาเจอกันได้นะครับเพื่อนคนไหนที่กำลังเริ่มเล่นเกมนี้โอเคคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ live stream สำหรับเกม IDLE LUCA ครับผม